ของเมื่อสักครู่ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ Metaverse ชะลอการรับพนักงานเนี่ยนะฮะเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำไปใหญ่เลยกลายเป็นว่าคนที่อยู่ในวงการไอทีตอนนี้ก็ตุ้มๆต่อมๆนะเมื่อก่อนคิดว่ามันเป็นสวรรค์ มันเป็นเส้นทางของการแจ้งเกิดการทำงานในวิชาชีพนี้ที่โรยไปด้วยดอกกุหลาบแต่ทำไปทำมาตอนนี้กลายเป็นว่าความมั่นอกมั่นใจ ในการทำงานในโลกเทคโนโลยีตอนนี้ ตกต่ำลงแล้วครับ ใครจะไม่เชื่อครับว่า ยุคแห่งมนุษย์ทองคำที่เราเรียกกันว่าบุคคลที่จบมาทางด้านสายวิศวกรรมข้อมูล มนุษย์เทคโนโลยีไอทีเนี่ย จะถึงจุดพลิกผันว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่มั่นใจเลยนะครับว่าจากนี้ไปเนี่ยจะสามารถทำงานได้ จะสามารถเข้าไปนะเติบโตในสายงานนี้ได้ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกอย่างดูเหมือนว่ามันจะโลกสวยจริงๆว่ายังไงเขาก็ต้องการอาชีพนี้ยังไงก็ต้องการเรื่องนี้เพราะโลกกำลังก้าวไปสู่ความเป็นที่เรียกกันว่า Metaverse ก็ดีหรือว่าเป็นโลกแห่งเทคโนโลยีก็ดีเนี่ยนะครับการสำรวจของบริษัท Bright นะครับ Bright นี่นะครับก็เป็น บล็อกนะโซเชียลมีเดียอันนึงแต่ว่าอยู่คุ้นเคยกับในวงการที่เกี่ยวข้องกับคนทำงานทรัพยากรบุคคลทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยนะครับก็เปิดเผยข้อมูลล่าสุดออกมาคือไปทำผลสำรวจกับคนที่อยู่ในสายงานไอที ตอนนี้ความมั่นใจของคนทำงานในสายเทคโนโลยีไอทีเนี่ยนะฮะตกต่ำหดหายเป็นจำนวนมากเลยนะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยนะครับมันเป็นจุดหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นเลยครับว่า เดิมเคยมั่นใจ 100% บางคนบอกเกิน 100% ถ้าหาว่าผลสำรวจมีบอกว่าเกิน100ก็จะเกิน100แต่ตอนนี้ปรากฏว่าแบรนด์ดังๆที่อยู่ในโลกแห่งเทคโนโลยีกับพนักงานที่ทำงานในพวกสื่อโซเชียลมีเดียพวกนี้พอไปถามเนี่ยนะครับปรากฏว่าความมั่นอกมั่นใจเนี่ยทรุดไปถึง 10% เลยก็มีนะดูอย่างเช่น Twitter เนี่ย Twitter เนี่ยไปถามพนักงาน Twitter ซึ่งหลายคนผมเชื่อว่าใช้อยู่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าพนักงาน Twitter รู้สึกมั่นคงในหน้าที่การงานตอนนี้ลดลง 91% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วโห ต่อมาครับ Compass ก็เป็นโซเชียลมีเดียอีกตัวหนึ่งนี่นะฮะความรู้สึกมั่นคงในการทำงานที่บริษัท Compass ลดลง 95% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วต่อมาครับ Robinhood เนี่ยเพิ่งพูดไปเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยว่า Robinhood เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อขายเทรดการลงทุนแบบออนไลน์เนี่ยนะฮะพนักงานที่ทำแพลตฟอร์มตัว Robinhood เนี่ยก็รู้สึกว่ารู้สึกมั่นคงในการงานลดลง 90% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ต่อมาครับ Instacart นี่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีบริษัทพัฒนาทางเทคโนโลยีเหมือนกันมีความรู้สึกมั่นคงในการทำงานลดลง 90% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และสุดท้ายคือ Coinbase นี่ Coinbase นี่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มของคริปโตเคอเรนซีเลยนะฮะและชื่อดังระดับโลกด้วยบอกว่าพนักงานของ Coinbase รู้สึกมั่นคงในการงานลดลง 83% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เห็นไหมครับว่า มนุษย์ไอทีที่อยู่ในวงการโซเชียลมีเดีย ที่อยู่ในวงการ Investment ที่อยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซี ทุกคนมีความมั่นใจในการทำงานลดตกต่ำลงทั้งสิ้นเลยนะครับสาเหตุที่เป็นอย่างนี้อย่างที่บอกครับมันเกิดจากอะไรคนเราถ้าหากว่ามันไม่มั่นใจในการทำงานเนี่ยนะครับมันมีอยู่หลายอย่างคือหนึ่ง รูปแบบของธุรกิจบริษัทที่มีอยู่เห็นอนาคตหรือไม่ สองสภาวะสถานะในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะทางการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าสามารถล่วงรู้ได้ มันจะไปต่อได้หรือไม่ สามบรรยากาศอารมณ์นะ สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมองค์กรเดิมมันเคยดีแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนหรือมันชะงักหรือมันซึมหรือไม่นะครับ นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่าในอุตสาหกรรม IT ทั้งหมดเนี่ยนะครับตอนนี้พร้อมใจกันตัดลดค่าใช้จ่ายชะลอทุกสิ่งทุกอย่างหมดซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการชะลอรับพนักงานของบริษัทชั้นนำขนาดใหญ่ๆทั้งสิ้น ชื่อมานี่ก็ระดับมูลค่าของบริษัทเนี่ย แทบจะเกือบครึ่งหนึ่งของ GDP ของโลกนะไม่ว่าจะเป็นทั้งบริษัท Alphabet นะครับบริษัทแม่ของ Google Meta Incorporation ของเฉพาะ Facebook Apple Incorporation เนี่ย Oracle ก็จะมีการปลดพนักงานด้วยนะสิ่งสำคัญที่เป็นปัจจัยที่2ก็คือเรื่องของสัญญาณของการปลดลดจำนวนพนักงานอันนี้ไม่รวมกับชะลอนะปลดลดจำนวนพนักงานในวงการเทคโนโลยีมีกันแบบชนิดที่วันต่อวันเดือนต่อเดือนและเป็นข่าวมาอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างเช่นข้อมูลของ Brian เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า3สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีพนักงานในวงการของอุตสาหกรรมและธุรกิจเทคโนโลยีในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับกว่า 20,000 รายที่ถูกเลิกจ้างนะ จิ้มออกใส่ซองบอก ฝ่ายทรัพยากรบุคคลเชิญไปพบ แล้วมีธงอยู่ในใจเนี่ย 20,000 คนในวงการไอทีตกงานเมื่อ3สัปดาห์ที่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าไปรวมตัวเลขตั้งแต่ต้นปี 2022 มีพนักงานนะครับที่อยู่ในสายงานเทคโนโลยีทั้งหมด 75,000 คนตกงานไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับและบริษัทจะบอกเลยนี่เป็นการเก็บข้อมูลจากธุรกิจประเภทสตาร์ทอัพและเทคโนโลยีกว่า 450 แห่งที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับโอ้โห นะนอกจากนี้ครับการสำรวจในชุดนี้ของ The Bride นี่นะฮะยังบอกด้วยซ้ำไปครับว่าพนักงานเนี่ยมีอำนาจในการต่อรองลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับต้นปี 2022 นี่คือสิ่งที่ผมบอกนะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคนที่จบ IT มนุษย์แบบทางด้านวิศวกรรมด้านข้อมูลนะครับ ตลาดงานอยู่ในมือเขา เขามีอำนาจต่อรองได้สูงมาก บริษัทอยากได้ตัวโดยเฉพาะคนเก่งถ้าไม่จ่ายไปบริษัทนั้นรออยู่บริษัทนั้นกล้าเบิ้ล ค่าจ้างขึ้น 2-3 เท่าแต่นาทีนี้คุณไม่ใช่แล้วครับ นั่นก็หมายความว่านาทีนี้กลายเป็นยุคที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นคนทำงานในธุรกิจแบบดั้งเดิมที่ไม่ใช่ไอทีซึ่งเป็นธุรกิจที่ตอบสนองกับปัจจัย4ความเป็นอยู่รอดของมนุษย์ กับธุรกิจที่อยู่ในยุคไอทีเทคโนโลยีคุณจะไฮเทคสุดล้ำเมตาเวิร์สอะไรก็แล้วแต่นาทีนี้โอกาสการได้งานของคุณนั้นตกต่ำลงมาพอๆกันแล้วนะฮะเพราะมันเป็นยุคที่เรียกกันว่าเงินเฟ้อเขย่า กลายเป็นสงครามเงินเฟ้อของโลกที่ทำให้เศรษฐกิจหดตัวชะลอตัวและบริษัทตัดค่าใช้จ่ายลงอย่างชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นอย่างรุนแรงมาก่อน โดยเฉพาะยิ่งในวงการเทคโนโลยีที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา นี่เป็นการลดจำนวนพนักงานที่น่ากลัวจริงๆนะครับ